สวัสดีครับ เราก็จะมานั่งเล่นเกม One Piece สาม เอช ดี ตัวมีแค่นี้ไม่มีอะไรมากครับ ลูฟี่เวลเจ็ดเอ็ด ห้าดาว แฮนค็อก สามดาว ฟ็อกซี่ ห้าดาว คอคอไดห้าดาว ตอนนี้ที่ผมหวังอยู่นะครับ คือ สามพัน เพชร จะหาทางได้มาจากไหน ผมหวังอยู่กับที่นี่ครับ คุกนรกอิมเพดา ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ โดยใช้ ห้าสิบ เพชร มันก็จะได้ ร้อย เพชร อะไรวะ เอาใหม่ดิ สมมติว่าถ้าเราลงทุนไป ห้าสิบ เพชร เราก็จะได้มา ห้าสิบ เพชร ก็กลายเป็น ร้อย เพชรนะครับ เราเล่นไปเรื่อยๆ เราก็จะมีสิทธิ์ได้ถึง สามพัน เพชร ถ้าคนว่างจริง เราก็จะลองไปเล่นกันที่ ฝึกสู้นะครับ ผมอยู่ในกัปตันคุโระ ไม่เก่งมาก แค่ธรรมดา สู้ใครดี ลองใครดีนะ ใจไม่ค่อยกล้าครับ ลองสู้กับอารูบิด้า ว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน เราดูนะครับ ถ้าแพ้ผมจะเลิกเล่นเกมนี้เลยทันที โอ้โห ช้าจริงๆ อือหือ อย่าง ผมลืมว่า ซันจิขาดำที่ผมเปิด เพิ่งเปิดได้เมื่อวันก่อน ผมขอบอกเลย ถ้าใช้ซันจิลูกเรือสีฟ้า ไม่มีทางที่จะรุ่งเรืองแน่นอน เพราะผมมีอยู่แล้วใช้ไม่มีทาง ผมชอบมากเลยซันจิ พอเปิดมาดีใจ ใช้ไปเรื่อยโห ให้ตายเถอะ มา มาครั้งแรกน็อกตั้งแต่ด่านแรกเลย และระดับกัปตันคุโระ เราก็จะมา ดูนี่ครับ ผมไม่ได้อยากว่ามาแค่เวลหนึ่งครับซันจิ เลือดสองพันหกการโจมตีหนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ดป้องกันแปดร้อยหกสิบสี่ อือหือ ขอแอบกินน้ำไหม นี่ก็นิโคโรบินใช้มาตั้งแต่แรกๆไอ้นี่เพิ่งได้มาเมื่อวานครับ ชาวเบิร์ด ลูฟี่ก็จะมี เวลเจ็ดเอ็ด เลือดก็ประมาณหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามแต่ในเกมแต่ถ้าเล่นก็ประมาณแปดพัน โอ้ย เอา จะเปิดเพลงสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพลงนี้ใคร ใครไม่อยากจะฟังก็ทนทนไปหน่อยแล้วกันนะครับ ผมก็เพิ่งถึงด่านนี้ครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆผมจะลอง ไปเล่นที่ด่านคุกอิมเพดาว แล้วตัวที่ผมจะเลือกก็คือ ลูฟี่ สีแดง เสียง โอ้ยเปิดระดับเสียงน้อยเกิน เดี๋ยวนะครับ นี่ตัวที่ผมโปรดปรานที่สุดก็คือ นี่ครับ ไม่ใช่พวกลูฟี่แน่นอนที่ผมอยากได้ ตัวนั้นผมได้มาครับ เอาปัดไม่ไป โอ้สวยมากเป็น จุลคีมีฮอก ที่ผมโปรดปรานอยากจะได้ แต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะ มันหายากมาก โอ้ย กดผิด กินเนื้อย่าง พลังไม่ค่อยมี เอ้า ผ่านไปแล้ว อืม ไม่เป็นไรครับ เรายังไม่ค่อยเสียดายแล้ว วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะมีคลิปอยู่ โอ้โห กดโดน เอาวันนี้สวัสดีครับ ดูไปก็ไม่เสียหาย